วิธีลงดันแมงยากนะครับเผื่อใครที่ว่าไม่เคยลงเลยนะ ในช่วงแรกๆอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกมันก็แค่เคลียร์มอนไปเรื่อยๆ แต่ตรงบอสอ่ะนั่งรอ skill มัน แล้วก็ ตีลูกน้องมัน อยากได้กัน เนี่ยเวลาเจอบอสใช่ไหมมันก็จะมี เป็นสะท้อนเวท กับสะท้อนกายภาพ นี้ก็หลบ หลบง่ายมากอันเนี้ยถ้าเกิดเราแบบตีเองนะไม่ได้ auto อ่ะ หลบง่ายมากเลย จะมี skill พุ่งมี skill กระโดดแล้วก็เป็นสะท้อนอย่างอันเนี้ยถ้าเป็นตัวสีแดงอย่างเงี้ยคือสะท้อนกายภาพ ต้องให้เวทเป็นคนยิง เราก็ยิงเฉยๆไปจนกว่ามันจะหมด พอหมดเราค่อยยิง พอมันพุ่งเราก็หลบ มันมีเส้นบอกอยู่แล้ว อันนี้ทีเนี้ยพอเลือดมันเหลือยี่สิบหลอดอ่ะมันก็จะเรียกลูกน้องมาแล้วก็ไล่ตีลูกน้องมา เคลียร์ให้หมด ไม่งั้นเลือดมันจะเด้งนะ อ่าอย่างลูกน้องตายหมดเลือดมันก็จะไม่เด้ง เนี่ยมันก็จะกระโดดมี skill กระโดดละ พอเลือดหลัง หลอดยี่สิบไปอ่ะก็จะมีแบบ skill กระโดดมามาบ้างละ อย่างอย่างอันนี้คือสะท้อนเวทเป็นสีฟ้าเห็นไหมเคลือบสีฟ้าเป็นสะท้อนเวท เรายิงชิวๆเลยเราเป็นกายภาพ พุ่งก็หลบไป เนี่ย skill มันมีอยู่แค่นี้แหละ หลบง่ายๆ แต่ถ้าเกิดแบบเราไม่รีบฆ่ามันให้ตายอ่ะ มันจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดซูเปอร์ ตีทีละล้านกว่าๆ อย่างเงี้ยยังไงก็ผ่าน ครับ ลองง่ายมากเดี๋ยวผมจะไว้พอเวลสามห้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปดัน deck ไว้ให้ว่า หลบ skill ยังไงยืนตรงไหนอะไรยังไงนะ